สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็พามาตะลุยดงว่าน วันนี้ได้ว่านนางกวักมาก็เลย <laughs> นะเป็นนางกวักด่างนะคะ ก็เลยอยากอวด คือเราอะมีอยู่แล้วต้นหนึ่งเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าด่างทอง คือว่านนางกวักด่างนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีราคาที่ใช้ได้ แล้วก็มีการสะสมเล่นหาในกลุ่มคนรักว่านหรือกลุ่มไม้ด่างพอสมควร แต่ว่านนางกวักด่างเนี่ยก็มีหลายด่าง มีทั้งด่างลายหินอ่อนด่างขาวด่างเหลือง อันนี้จะเป็นลักษณะเขียวเหลือง แล้วก็ ต้นด่างขาวนี้น่าจะราคาสูงกว่าเขาหรือเปล่า คือไม้ด่างเนี่ยเล่นตามความพอใจนะคะ บางต้นด่างสวยด่างชัด บางต้นด่างนิดๆหน่อยๆ ก็ราคามันก็จะขึ้นลงตามความพอใจของนักสะสมเนาะ ทีนี้ <laughs> แค่อยากจะอวดว่านนางกวักด่างต้นใหม่อะเนาะ แต่ว่า ก็คงจะต้องไล่กันยาวว่า มันไปยังไงมายังไง คือจะยังไงก็ขออ้างอิงจากตำรานิดนึง นะคะ ลองมาดูกัน <laughs> ขออภัยเท้าโผล่ ด้วยความที่แบบมันต้องใช้ทั้งหนังสือ ประกอบเยอะหน่อย แล้วก็ต้องถ่ายรูปต้นว่านก็เลย จะอีลุงตุงนางไปหน่อยก็เลยนั่งเก้าอี้ถ่ายนะ นั่งเก้าอี้ เรามาดูหนังสือ ลักษณะว่านนะคะ พ.ศ. 2473 ซึ่งเป็นหนังถือว่าเป็นเล่มแรกที่ ยังคงมีหลักฐานอยู่ในปัจจุบันนะคะ เขาพูดถึงว่านนางกวักไว้ว่ายังไง ขออนุญาต เขาบอกว่าว่านนางกวักมีอานุภาพหนักหนา ถ้าพบแล้วอย่าเพิ่งขุดเสกน้ำรดด้วยนะโมพุทธยะ 3-5 คาบรดและประพรมให้รอบต้น เย็บกระทงสามมุมเล่า เข้าปลาผ้ายำหมากคำพีจงดี และเมื่อขุดอย่าให้เงาทับตัว แต่ประเด็นมันสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาบรรยายว่าหัวมันหัวกระเทียม หัวเหมือนหัวกระเทียมเนี่ยก็คือต้องเป็นกลุ่มของพวกพับพึง ต้นเหมือนต้นอ้อย คีบแดง ยอดแดง ใบนั้นทาบลง ก็สรุปได้ว่าว่านนางกวักที่เรียกกันอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นคนละต้นกับว่านนางกวักในตำราโบราณที่พูดถึงนะคะ แต่เราจะเรียกอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นไปตามยุคสมัย อย่างน้อยว่านตัวเนี้ย เราก็เห็น เราคิดว่าหลายๆคนนะคะ ตั้งแต่ชาวบ้านชนบทพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยอ่ะ ก็จะคุ้นกันมาตั้งแต่นานแล้วแหละ ที่เราเอาต้นนี้มา เล่นเป็นว่านกัน แต่ก็อย่างน้อยก็ให้รู้ว่า มันเป็นคนละต้นกับตำราโบราณที่พูดถึง ว่านนางกวักเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2473 นะคะ ก็คือให้เข้าใจตรงกันตรงนั้น อย่างน้อยเราก็จะได้ไม่จับแพะชนแกะ คือเอาสรรพคุณ เพราะความเหมือนของชื่อมาใช้กับ ว่านตัวที่มันเป็นคนละต้นคนละตัวกันเนาะ สรรพคุณก็ ต้องแตกต่าง อาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่าง แต่ว่า ก็ไม่ควรจะลอกเอามาแปะ ใส่กันแค่นั้นเอง เขาบอกว่าว่านต้นนี้ถ้าแกะรูปนางกวักไว้หน้าร้านซื้อขายดีนัก คนแตกกันมาซื้อมากกว่าเขาทุกร้าน เสกรูปนางด้วยนะโมพุทธายะ108คาบ ศัตรูทำร้ายไม่ได้เลย ในหนึ่งแกะเป็นรูปพระควัมปิดตาเสกด้วยอิติปิโสภควาจนถึงภควาติ108คาบ ห่อผ้าเช็ดหน้าโพกศีรษะเป็นล่องหนก็ได้ ให้บังจะสุปากพูดไม่ออกทำร้ายเราไม่ได้ จะปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จบอกไว้ให้รู้ ย้ำ ลักษณะของเขาอีกครั้งนะคะ หัวเหมือนหัวกระเทียม ต้นเหมือนต้นอ้อย คีบแดง ยอดแดง ใบนั้นจะทาบลง คือไม้นางกวักที่เล่นหากันอยู่ในปัจจุบันน่ะ เขาไม่ได้เป็นหัวนะคะ เขาเป็นเง่าแบบเดียวกับเสน่ห์จันทร์ อ่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงตำราเล่มอื่น ที่บรรยายเกี่ยวกับว่านตัวนี้ อันนี้เป็นหนังสือตะลุยดงว่านนะคะ ของอาจารย์เชษฐา ท่านพูดถึงว่านต้นนี้ รู้สึกจะพูดเอาไว้เป็นต้นแรกของหนังสือเลย นะคะ ท่านเรียกว่าว่านกวักใบโพค่ะ เดี๋ยวจะขออ่านบรรยายสักนิดหนึ่งนะคะ ท่านบรรยายเอาไว้ว่า ใบคล้ายใบโพมีสีเขียวเข้มเป็นพิเศษ ก้านใบค่อนข้างจะอวบน้ำตลอดก้านใบ หัวเป็นเง่ายาวดังหัวบอน มันก็คือกลุ่มบอน มักแตกหน่อออกกออย่างรวดเร็วขยายพันธุ์ได้ง่ายมาก อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็ต้นเล็กๆเนาะ ดูลูกเขาสิ เต็มไปหมดเลย ประโยชน์นะคะ เป็นว่านที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากบรรดาพ่อค้าแม่ขายทั้งหลาย จะเห็นได้ทั่วไปตามหน้าร้านแผงลอยแม้กระทั่งในหาบเร่ ก็ยังมีให้เห็น เพราะถือว่าให้คุณเป็นพิเศษในการเรียกกวัก หาลูกค้ามาซื้อของ ทำให้ได้กำไรงาม ว่านชนิดนี้หาง่ายและพบเห็นมากที่สุดในกระบวนว่านทั้งหมด หากจุดธูปบูชาครั้งละดอกจะช่วยให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป จะอธิษฐานอะไรมักจะได้ดังใจปรารถนา เมื่อได้ดังประสงค์แล้ว พึง หาผ้าแพรชมพู หาผ้าแพรสี มาผูกรอบกระถางทำดังนี้ดีนักแล ขออภัยนะคะ บางทีก็อ่านผิดผิดถูกถูกเพราะตัวหนังสือตัวเล็กมาก แต่เราก็อายุยังน้อยเนาะ นี่นะคะ แล้วนี่ลักษณะหัวก็คือเขาเป็นวงบอลนั่นแหละ หรือวงไอรอยน่ะ อ่ะ มาดูเล่มต่อไป เมื่อกี้กวักใบโพนะคะ อ่ะ108ว่านมหัศจรรย์เล่ม2อันนี้ของ ท่านสอ ท่านเรียกต้นนี้ว่า ว่านเศรษฐีใบโพหรือว่านนางพิมพ์ <laughs> ตอนนี้ว่านนางพิมพ์ใช้เรียกไม้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เรารู้สึกเราเคยทำคลิปเอาไว้งั้นก็คือเป็นการเรียกของคนเล่นว่านคนสะสมไม้อีกกลุ่มหนึ่ง แต่ท่านสอเปลี่ยนสีท่านพูดไว้ในหนังสือ108ว่าน เล่ม2นี้เอาไว้ว่าต้นนี้ท่านเรียกว่าว่านเศรษฐีใบโพหรือว่านนางพิมพ์อ่ะเรามาดู ลักษณะสักหน่อย ใบคล้ายใบโพหัวคล้ายเสน่ห์จันแดง ลำต้นเหมือนกวักใบโพ แต่ปลายใบแหลมกว่ากวักใบโพ อ้าวถ้าอย่างนั้น ในความหมายของท่าน อย่างเล่มเมื่อกี้ของอาจารย์เชษฐาพูดถึงกวักใบโพเนาะอันนี้ท่านก็พูดถึงกวักใบโพเหมือนกันอ่ะเดี๋ยว แวบไปเปิดหาค่ะว่าเมื่อท่านเปรียบเทียบว่าต้นนี้ไม่ใช่กวักใบโพแล้วต้นไหนคือกวักใบโพ แต่คิดว่าท่านคงจะหมายถึงต้นนี้ ซึ่งเป็นว่านที่เป็นต้นไม้ที่คล้ายกันมากแต่เป็นคนละตัวนะคะ เราเคยพูดถึงเอาไว้แล้วในคลิปหนึ่งเดี๋ยวเราจะ แนบคลิปนั้นเอาไว้ให้นะคะเพราะว่าเปรียบเทียบกับสองตัวนี้เอาไว้ แต่ปลายใบแหลมกว่ากวักใบโพปลายใบแหลมกว่า อันนี้ก็แหลมนะ หงิกด้วย <laughs> ตั้งแหลมตั้งหงิกน่ารักดีเหมือนกันเนาะ ดอกเศรษฐีใบโพกวักออกนอกต้น ส่วนดอกของกวักใบโพกวักเข้าหาลำต้น ดอกเป็นช่อตามระดับตามระหว่างโคนกาบของก้านใบคล้ายดอกจำปีสีเขียว บานเผยอเพียงนิดเดียวแล้วก็หุบไปเหมือนเดิม <laughs> สรรพคุณนะคะ ปลูกไว้กับบ้านทำให้ร่มเย็นเป็นสุข ทำให้บังเกิดลาภผลมาสู่บ้านเมือง นั้นเนืองเนืองหัวใช้แกะเป็นนางกวักได้เมื่อแก่จัดในเวลาแกะให้นุ่งขาวห่มขาว ควรถือศีลห้าและศีลแปดเสียก่อน ควรชำระล้างร่างกายให้สะอาดด้วย เมื่อเวลาแกะให้ภาวนาอิติปิโสภควาจนถึงภควาติจนกว่าจะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงว่าด้วยคาถาสำทับ แล้วก็เอานางกวักใส่น้ำมันจันทร์อย่างดีปลุกเสกด้วยคาถาพระพุทธคุณให้ได้108คาบ หรือเสกด้วยคาถาที่เสกลงนั้นก็ได้เอาขึ้นหิ้งบูชาด้วยข้าวน้ำและอาหารอื่นๆตามมีตามเกิดอย่าได้ขาดเลย เมื่อจะไปทำการค้าขายที่ใดๆให้นำเอาติดตัวไปด้วย ท่านว่าผู้ใดทำได้ดังนี้ ผู้นั้นจะไม่รู้จักความยากจนอีกต่อไปเลย ว่านนี้ชอบอยู่ในที่ร่มหรือมีแสงรำไร ถ้านำหัวกับใบกินเข้าไปเป็นคงกระพันชาตรีอีกด้วย แต่อันนี้ไม่แนะนำนะคะ จะกินนี้เราคิดว่ากลุ่มบอนยังไงมันก็ต้องคันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณ คือคนเมื่อก่อนเขากินได้เพราะเขามีความรู้ความผูกพันความใกล้ชิด แต่เราอยู่ๆไม่รู้อิโหนอิเหน่จะไปกิน มันก็จะอาจจะอันตราย วิธีปลูกให้ปลูกในวันที่เป็นสิริมงคลเช่นเดียวกับว่านเศรษฐีต่างๆ เวลาปลูกให้เสกด้วยคาถาพุทธมนต์อิติปิโสภควาจนจบ7คาบแล้วจึงปลูก ว่านต้นนี้เป็นว่านเก่าแก่นมนานมากชื่อนางพิมพ์ นี่ก็เป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะคะ เก็บไว้ประกอบการพิจารณาสำหรับคนเล่นว่าน เดี๋ยวเราจะถ่าย แต่ละหน้าลงไว้ที่ท้ายคลิปเพื่อประกอบการศึกษาของพวกเรานะคะ เรามาดูเล่มต่อไป อันนี้เป็น108ว่านมหัศจรรย์เล่ม3นะคะ ซึ่งเราเคยถ่าย คลิปเปรียบเทียบไปแล้ว เล่มนี้ เรียกว่าว่านนางกวักนะคะ บรรยายเอาไว้ว่าปลูกกันทั่วไปมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งสมัยนั้นค่อนข้างจะหายากและเป็นที่หวงแหนยิ่งนัก แต่ก็เป็นธรรมดาที่ยิ่งหวง ได้รับความนิยมบ้าง สิ่งนั้นจะกระจายอยู่ในที่ต่างๆได้หลายทาง จากการขอกันเป็นทอดๆไปจนถึงปัจจุบันจึงได้เห็นปลูกกันไว้มากกว่าว่านชนิดอื่น ขออภัยเท้าโพตลอด ต้องขออภัยจริงๆค่ะ ลักษณะหัวเป็นเง่าก้านใบสีเขียวกลมดังใบบอน ใบคล้ายใบพลู หูใบตีบ ตะโพกผาย หูใบตีบตะโพกผาย อันนี้คือหูใบ แล้วก็สองข้างเนี้ยคือสะโพกใบ กว้างแล้วเรียวลงมาตามลำต้นจนถึงปลายใบ แหลมพื้นใบสีเขียวแก่กระดูกกลางใบและเส้นลึก จนเมื่อพลิกดูด้านหลังจะเห็นว่านูนชัด อีกในหนึ่งลักษณะของใบคล้ายรูปหัวใจที่หนุ่มสาว นิยมวาดล้อเลียน <laughs> คือเมื่อก่อนแค่วาดรูปหัวใจยังเป็นเรื่องที่ดูแปลกสำหรับคนสมัยนู้นเนาะ คุณประโยชน์ถ้ากล่าวตามประวัติว่านี้มีสรรพคุณสูงทางเมตตามหานิยม การ กู้หรือปลูกต้องกระทำกันให้ถูกต้องตามธรรมวิธี แต่ปัจจุบันปลูกกันอย่างง่ายๆไม่มีพิธีรีตองอะไรมาก มีพูดถึงการแกะเป็นรูปนางกวัก ก็คล้ายๆกับท่านสอบรรยายไว้นะคะ ส่วนต่างที่หนังสือเล่มนี้บรรยายเพิ่มก็คือ ต้นนี้ค่ะ จะเห็นความแตกต่างนะคะ อันเนี้ยคือเขาก็จะ มีใบงอกขึ้นมาตามปกติ นะคะ ใบงอกขึ้นมาตามปกติ จากด้านในเนาะ แต่อันนี้เราจะเห็นว่ามันมีการงอกซ้อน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 กัน ในหนึ่งยอดนะแทนที่จะมีหนึ่งตามปกติ มันจะออกมาเป็นหลายๆยอดแน่นอยู่ใน ต้นเดียวนะคะ เราจะดูแค่ลักษณะอย่างนี้แหละเพราะลักษณะอย่างอื่นเราว่ามันก็มีความคล้ายกันแล้วก็ดูยากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นใบหรือว่าไม่ว่าจะเป็นดอกตามที่เขาบรรยายเราว่ามันก็ยังดูยากสำหรับเรา อันนี้ดูรูปเขาเห็นไหมคะยอดจะแน่นเอียดเลยเพราะว่ายอดเขาจะออกซ้อนไม่ได้ออกทีละหนึ่งทีละหนึ่งเหมือนอย่าง ว่านนางกวักธรรมดานะคะ จะออกซ้อนๆกันอยู่ด้านใน ต้นนี้ เราไม่แน่ใจว่าเป็นต้นนี้หรือต้นนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดเราเคยเห็นต้นที่ใหญ่มากสูงเป็นเมตรน่ะ คือใหญ่มากๆเลย เป็นไม้ที่นอกจากเป็นไม้มงคลชั้นยอดมาแต่โบราณที่เล่นหากันมาแต่เก่าแต่ก่อน แล้วก็ ยังสามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้เนาะ เพราะเขาก็มีความสวยดีเหมือนกันนะ ต้นเนี่ยค่ะ ต้นที่ยอดซ้อนๆกันเนี่ย ถ้าเป็นเล่มนี้จะเรียกว่าว่านโพพุทธคยา ก็บรรยายเอาไว้ หัวเป็นเง่าขยายพันธุ์จากการแทงหน่อหรือใช้เง่า ตัดเป็นท่อนเพาะชำมีกาบหุ้มต้นก้านสีเขียว ลักษณะทั่วไปคล้ายกับว่านนางกวัก คือก้านกลม ใบเป็นรูปใบโพ มีหูเอวตะโพกปลายใบแหลม มีกระดูกเส้นใบเช่นเดียวกัน ส่วนที่แตกต่างคือ ร่องใบนูน และเนื้อใบละเอียดเป็นมันกว่า ก็ไม่รู้สินะ เป็นมันกว่าหรอ คุณประโยชน์เป็นว่านที่มีสรรพคุณสูงทางเมตตามหานิยม ซึ่งตามหลักแล้วควรใช้ผ้าสามสีพันที่โคนต้นหรือที่ปากกระถางเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกและที่พักอาศัย เราก็จะได้เคล็ดลับมาแล้วนะคะ ว่าถ้าเป็นต้นนี้พูดถึงผ้าแพรสี ผ้าแพรสี ซึ่งจริงๆการจะผูกผ้าแพรเนี่ย ผูก2เวลาก็ได้นะคะ 1คือตอนรับขวัญเข้าบ้าน 2คือตอนที่เขาออกดอก อันนี้คือตามความเชื่อของคนโบราณเนาะ แต่ถ้าใครมีต้นนี้ที่เรียกว่า ว่าน โพพุทธคยาเนี่ย หรือจะเรียกว่าอะไรดีนางกวักซ้อนยอด <laughs> ไม่เอาไม่เอา เราไม่ตั้งชื่อใหม่เนาะ ว่านโพพุทธคยา ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกว่านางกวักนั่นแหละ นางกวักอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันแยกออกมาเป็น2ชนิดตามลักษณะของเขา ถ้าต้นนี้ใช้ผ้าแพร3สีนะคะ ก็ เอาแต่เพียงย่อๆแค่นี้ก็แล้วกัน ส่วนใครที่สนใจ ว่านนางกวักด่าง นะคะ หรือกวักใบโพด่าง ต้นนี้ กระถางนี้มี3ต้นนะคะ เราไม่อยากแบ่งหรอกเพราะเขาเป็นกอแบบนี้ก็สวยดี เราก็จะไม่แยก คือเราจะไม่แยก มีทั้งหมด3ต้น อันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ 5,500 ก็ทักทายเข้ามาเลย อยากบอกว่า อันนี้เราจะเห็นเนาะว่าลายเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่างหนึ่ง อันนี้ ก็จะเป็นคนละลาย แต่อันนี้เขาจะชัดมากนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ มีกระถางเดียวเนี่ยแหละ <laughs> ใครที่มีความสามารถก็เอาไป ผ่าแบ่งได้อีก น่าจะ4ต้นหรือเปล่าเนี่ย 4ต้นนะคะ อันนี้คนละต้นกันนะเนี่ย ต้นนี้กับต้นเนี้ย เพราะว่าคนละยอด แล้วก็ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ 5,500 ถูกมาก สนใจทักมานะคะ โอนก่อนได้ก่อน ตามนี้เนาะ ไม่เอาไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าใครมีก็ให้เก็บให้ขยายไว้นะคะ ถึงแม้ว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้ตลาดของไม้ประดับว่าน หรือแม้แต่สมุนไพรจะค่อนข้างซบเซา ก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่เราจะสามารถสะสมไม้ได้ในราคาที่เอื้อมถึง วงรอบวงจรของต้นไม้มันเป็นแบบนี้ค่ะ คนที่อยู่ในวงจรนี้ อยู่ในวงการนี้ก็จะรู้กันดี มันมีจังหวะที่ พอราคาสูงทุกคนก็แห่เก็บ พอราคาต่ำทุกคนก็จะแห่ปล่อย แล้วก็ มีของออกมาจำนวนมากให้ได้จับจองเป็นเจ้าของกัน ใครที่เข้ามาตลาดตามกระแสเขาก็จะ เลิกเลี้ยงเลิกสะสม แล้วก็ไปหาอะไรอย่างอื่นที่จะทำเงินทำกำไรระยะสั้นได้อย่างรวดเร็วกว่า คือไปเล่นกับกระแสอื่น ตามแต่จะมีอะไรขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็นนักสะสมเลือดแท้ ช่วงนี้เขาจะถือว่าเป็นเวลาทองในการที่ จะเก็บสายพันธุ์ไม้ต่างๆในราคาที่จับต้องได้ เพราะเขาเชื่อแล้วเขาก็รู้ว่าสักวันหนึ่งมันก็จะมีจังหวะของกระแส เกิดขึ้นมาอีก แต่จะกี่ปีกี่สิบปี อันนี้ไม่มีใครรู้ได้นะคะ มันก็อยู่ที่ความอดทน แล้วก็ มันก็วัดของจริงว่าเป็นนักสะสมตัวจริงหรือเปล่านั่นแหละ ใครที่มีใจรัก ต้นไม้อยู่แล้ว พอมีพื้นที่ให้เก็บให้สะสม ก็เก็บสะสมไปเถอะค่ะ มันไม่เสียหลายหรอก มันไม่มีใครรู้ว่าวันไหนวันหนึ่งกระแสอะไรจะเกิดขึ้น เว้นแต่คนที่สร้างกระแส แต่เราอยากจะบอกว่าคนสร้างกระแสไม่ได้สร้างกระแสได้ติดเสมอไปนะคะ แล้วกระแสบางกระแสไม่รู้จริงๆว่าที่มาที่ไปเกิดขึ้นมาได้อย่างไรจากที่ไหน ไม่ได้เกิดจากคนในวงการก็มี คืออยู่ๆ ก็มีกระแส การสะสมไม้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมา โดยไม่ได้มีการปลุกหรือปั่นกระแส ก็ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครคาดเดาได้ ก็ถือเป็นกำไรของนักสะสมไปนะคะ แต่ว่าในความเป็นนักสะสม เขาก็ต้องลงทุนทั้งเงินทั้งเวลา ทั้งทรัพยากรต่างๆมันก็คุ้มค่า ถ้ามันจะถึงเวลาที่กระแสมันเป็นของเขาก็ดีใจด้วยกับทุกๆคนนะคะที่กระแสของไม้มาตรงกับ ต้นไม้ที่มีอยู่ในมือ มันก็ดวงใครดวงมันโชคใครโชคมันเนาะแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราจะได้ทุกวันก็คือความสุขในการเห็นต้นไม้ของเรานะคะแล้วก็ อยู่กับธรรมชาติ ที่สะอาดตาสบายปอด นั่นคือกำไรที่แท้จริงนะคะของการใช้ชีวิตวันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของนางกวักด่างไม้หลายชื่อ เป็นไม้ยอดนิยมที่เล่นหาและเป็นที่นิยมปลูกกันมา อย่างยาวนานนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ